ส่วนภารกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็จะลงพื้นที่วันนี้นะคะท่านจะไปพื้นที่ที่อุดรธานีและก็หนองบัวลำพูค่ะไปตรวจราชการในพื้นที่สองจังหวัดนี้นะคะซึ่งเป็นพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะซึ่งมีบึงกาฬเลยหนองคายหนองบัวลำพูแล้วก็อุดรธานีนะคะใน งานเกษตรอุตสาหกรรมชั้นนำศูนย์กลางการค้าและโลจิสติกการท่องเที่ยวมาตรฐานสากลและเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนอันนี้เป็น พื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคอีสานเหนือขออภัยภาคอีสานตอนบนนะคะซึ่งเป็นเหมือนเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการผลักดันของรัฐบาลนี้นะคะช่วงเช้าค่ะท่านจะไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีศูนย์สามพร้าวเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาบทบาทท้องถิ่นไทยกับการกระจายอำนาจเพื่อการไปต่ออย่างยั่งยืนส่วนในช่วงบ่ายท่านจะไปที่อบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะไปตรวจติดตามการดำเนินงานตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดหนองบัวลำพูในระยะเร่งด่วนสามเดือนนะคะแล้วก็จะเป็นสักขีพยานร่วมเป็นสักขีพยานในโอกาสที่ทางผู้ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินสปก สี่ขีด สามหนึ่งกค่ะสำหรับใช้ก่อสร้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์แห่งใหม่ให้กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์ด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้พบปะกับพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยตารางของนายกก็จะถี่ๆหน่อยเพราะว่าเวลาในฐานะรัฐบาลรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเนี่ย
งวดเข้าไปทุกทีละ
งวดเข้าไปทุกทีแล้วพอประกาศมีราชกฤษฎีกายุบสภามาปุ๊บเนี่ยก็ยังเป็นรัฐบาลอยู่แต่ว่าอำนาจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะจำกัดจำเขี่ยลงตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ